เฮ้ยทำเนี่ย
พี่เกิดได้นะ จะบิยอนนะครับ
ลืมไปเลย
โดนแก๊สนะครับ ปั๊มดำ เลขหนึ่งพันขึ้นแบบสะใจมาก จำผิดออก
เฮ้ยนั่นไงไม่น่าถึงเลยเนี่ย พิมพ์ป้อมตัวเองหน่อยครับพิมพ์พิมพ์ป้อมตัวเองหน่อย
Damage ล้านแปด โอ้โห
โอ้ ไม่น่าจะสี่ รอบที่แล้ว ใช่ไหมพี่บอลห้า
พี่บอลพิมพ์หน่อยว่าห้า
เฮ้ยพี่ต้องอยู่ผมอยู่ห่างกันเลย หมามันน่าจะตายก่อนใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวผมยิงสองให้ก็ได้
โอเคโอเค ขาดสามอ่ะ หลวงพี่สามไป
พี่บอลพี่เมื่อกี้พี่บอลหายไหมนะ
หลวงพี่พิมพ์เรียกสามเลยครับ เดี๋ยวธนูมันจะได้ไม่ต้องไปยืน
ครบไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครบป้อม
โอเค ท่านบอก
Let's go
น่าจะตาม
ตาครับตาตาตา
ธนูธนูไกลไปมากธนู
โอเคเดี๋ยวเราจะบอก
ห้าครับ
เจ็ดห้าแล้วพี่
ไหนฝั่งไหนไฮเดอร์พี่ไม่มีนะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวเราไปไฮตรงพี่กันด้วยใช่ไหมหรือว่าไม่ต้องโดน
โดนที่กันก็ได้
มาโดด
ต้องโดน
มาโดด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 
พี่พี่การหายได้เลยนะเอ้ยไม่ใช่พี่การเอาได้ได้เลย
รับตามมา
ไม่ใช่
เลยเลยเลยได้ได้ได้
ตามแล้ว
พี่ยอมกัน ของแมวฮะ นิ้วป้อมหนึ่งนะครับ
อยู่ป้อม
อ่าเดี๋ยวตอนที่มัน ดอกไม้น้ำแข็งอ่ะเดี๋ยวไหนยืนฝั่งสามนาฬิกานะ แล้วก็
ถึงล่อล่อล่อใช่ไหม
ทั้งล่อทั้งทั้งดอกไม้น้ำแข็งด้วย
อุ๊ยสไปซ์สไปซ์สไปซ์
ครับ ให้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 คุณไนท์ damage ก็ได้ครับเดี๋ยวผมรอให้คุณไนท์ damage ก็ได้
โอเคดังนั้นเดี๋ยว ไม่ได้ไอตอนตอนดอกไม้น้ำแข็งอ่ะพี่
อ่าได้ได้
หรือว่าเราจะตีข้ามเฟสแต่ว่าไม่น่าจะข้ามได้ปะไม่รู้อ่ะ ต้องลองดู
เล่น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 ปกติก็ได้
จริงๆมันมันก็ ถ้าแบ่งถ้าถ้าถ้าไม่ทำไมไม่ต้องแบ่งกันมันก็น่าจะได้มั้งมั่วๆไปอ่ะ
ได้
ดอกไม้น้ำแข็งอ่ะพี่ที่แยกตีดอกไม้อะ รอบแรกรอบสองอ่ะพี่ ตาครับตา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 
แต่ผมว่าทัน น่าจะตีทัน damage
เนาะน่าทานอยู่แล้ว damage แต่ละคนมันแต่ละด้านอยู่แล้ว
damage ได้อยู่
พี่บอลลากก้าเหมือนเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแปะดอทเดี๋ยวเต้ช่วยลากครับ
โอเค
ได้
ได้นะ
ได้นะได้นะได้
ในระวังเด้อ
เดี๋ยวจ้า เฮ้ยกระโดด
ไป
ไป
ไปเลยนะ
เลย
ได้ได้ด้วยนะระวังได้ด้วยนะ
แม่พี่บอลอย่างเทพ
วันไหนไม่หลบไม่ได้เลยเลือดน้อย หัวทิ่มเลย
ไม่ยืนรับแบบตอนนู้นเหรอพี่ตอนที่ทำเวลากันอะยืนรับอ่ะเอื้อ
ไม่ได้ดิ แปดหมื่นเองอะหัวทิ่มแน่
ถ้าเราผ่านแบบสี่ป้อมไปได้คือจบ
อ๋อ
ตา
ตาครับตาตา
อ๋อ
ตาตา เฮ้ย
นึกว่าจะตื่นมาสักสิบโมง ดูเวลาอีกทีบ่าย
ตอนนี้กี่โมงอ่ะพี่
จะบ่ายสองอะ
อุ้ย สปายครับ ระวังได้นะ จะได้นะ
โอ้มังกรลีลาจัด
เนี่ยบินเสร็จมันได้เลย เออ ตาครับ
ขึ้นครับ
ถ้าตายในธนูมึงโดนด่าแน่
<laughs>
อ่าลง ไม่ลงง่ายเลย
พี่มิงกี้ลาเต้มองไม่เห็นบอสโอเคเห็นแล้ว
ลงนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนรอบยิง
เอาดิเอาดิเอาดิดีดีเอาดิ ใช่
ขาขึ้นครับ
ตา
ตาขึ้นครับ
มีคนรอบยิง
มันน่าจะยิงแบบเป็นโปรเจกต์ไทเนาะ
น่ากลัวมาก
ติดตามไปเลยอ่ะ
โอ้โหเกินไป
อาราโมนาครับ
ใช่ไหม
อืมโฮมิงหรือเปล่า
เจ็ดสิบห้านะทุกคน
เออ มี
ระวังได้จ้า ตาตาก่อนตาก่อนตาก่อนตาเสร็จแล้วมันได้เลยนะมันจะได้เลยนะมันดีเสร็จ
ตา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 
ต่อไปต่อไปลงแล้วนะต่อไปอ่ะ
งานลอย
เดี๋ยวพี่น็อตพี่พี่พี่น็อตประจำลากลงสามนาฬิกาเลยนะ
ได้ได้ได้ คุณมีคิมบับบับบับ
เดี๋ยวพี่น็อตจะให้ลาเต้ลากก่อนไหมล่ะ
ไม่ได้ได้ได้
พี่น็อตค่อยลากตอนแตก
ใช่พี่
วิยอนเล่นเล่นเลยก็ได้ครับผมลา
ตาขึ้นครับ
ตานะ
เฮ้ยตา
ตาขึ้น
ตานะ
ตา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 
ผมวิ่งออกอ่ะ โอเค
นะครับมอง
สองสามสี่เรียง
ตาใหญ่
มองมอง
หล่อนะ
บราเดอร์
<laughs>
นี่แน่ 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 นี่ซ้อมซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน
คุณนายวิ่ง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 เข้าไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณครับพี่น็อต
ตามผมหนึ่งครับ
ลงสิบสามลงสิบสามจะได้ตีน้ำแข็งโอเคทุกคนตีตีน้ำแข็งตอนหกนาฬิกา
หายละน้ำแข็งแม่งโดนโดนตรงดอกไม้พอดีอะให้ให้หน่อยครับให้สักคนหนึ่งนะ
ผมให้
โอ้
skill ไกลได้นะ skill ไกลได้นะ skill ไกลได้
โอ้
แต่ skill ไกลเอานะ
ใช่
ต้องรีบตีนะใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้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 
ระวังได้ระวังได้โอเคเข้าเข้าเลย
ไหลไปแล้ว
เข้าเลยเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
อยู่เข้าเหรอมันได้ไปแล้วพี่มันได้ไปแล้ว
ไหลแล้วพี่ไหล
มันจะไม่ beyond นะเราเดี๋ยวมันจะข้าม phase สิบสองต้องให้มันลงสิบสองก่อนคนคนคนลากเตรียมตัวนะครับจะสิบสองนะ
อยู่อยู่แล้วครับอยู่อยู่อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
จุดจุดตีได้นะจุดตีได้นะเดี๋ยวไข่แตก
ไปฝั่งนู้นนะไม่ไม่ได้ตามผม
ได้รับมัน
ที่ลงสิบเอ็ดนะครับให้ลงสิบเอ็ดพอโอ้ยไม่โดน
ไปแล้ว
พอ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 ไปตีแยกแยกตีแยกตีแยกเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งตีอยู่ก่อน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 
โอ้ยฝั่งนู้นมาหมดเลย
โอ้
มันติดแล้วมีคนติดแล้วนี่แห่เลยแห่เลยแห่เลย
ตัวเอง วิ่งวิ่งครับวิ่ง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 
โอเคโอเคอยากทำแล้วทำมาตอนนี้มันได้แล้วไม่เป็นไรละจะบิยอนแล้ว
อะไร
อยากทำเลย
ลงบิยอนนะครับหนึ่งสองสามบิยอนแล้ว
บิน
ผมรอรอดนะ
จะข้ามโครงข้ามเฟสก็จัดเลยนะน้องน้องเป่าข้างเป่าข้าง
เฮ้ยตามใครไม่รู้ตามพี่กัสปะ มันล้มมันล้มอ่ะ
ตี
ตีห่างเฮ้ย
อุ้ยหายน่าจะปืน
ตกใจเลยอ่ะ
น่าจะปืนต่อ
อุ้ยนายโคตรปังเลยอ่ะดูดิธนูธนูโหดมากนะของอ่ะเฮ้ยตรงหกนาฬิการะวังกระจกด้วยนะ
ปกป้องไหม
เพราะมีคนอย่างเยอะเพราะตกบุญ
<laughs> กอดกันไว้น้ำแข็งไม่
ร้อนละ
แต่ไม่แต่
กัด กอดกันไว้น้ำแข็งไม่กัด
น้ำแข็งเหรอน้ำแข็งต่อปะ
เดี๋ยวล่าน้ำแข็งตอนหกนะ
ตามผมหนึ่งตามตามข้างหลัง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 โอเคทันทัน
เฮ้ยตามใคร พี่กัสเราจะรอดไหมพี่
ได้อยู่เนาะ
<laughs>
เหมือนมันจะข้ามเพจอยู่นะมันมันข้ามอยู่นะ
ตกใจก้อนพี่น็อตไงผมไปวิ่งย้อนกลับ
อุ้ยน้ำแข็งอีกแล้วน้ำแข็งอีกแล้ว
ตามน้ำแข็งน้ำแข็ง
เฮ้ยพี่ชิบหายอะพี่กัสยังไงอะ
ตามตามผมตามผม
ลากไว้กลางเลยแล้วกัน
ตามไหนตามไหนตามไหนมาหนึ่งตามไหนมาหนึ่ง
ไหนต้องต้องใช้วิชา
กลับทันป่ะเนี่ย
ดาบแล้ว
โชคดีทุกคนผมไปแล้ว
ผมว่าผมก็โดนแน่เลย ผมรอดท้องมังกรเฮ้ยผมไม่ตาย
เฮ้ย ฟังว่ะ เฮ้ยมีคนตายว่ะ
บินต่อเลย
ผมรอดกับหลวงพี่ดีกว่ารอบนี้เอ้า
ผมไม่มีทางไปแล้วปีกก็ไม่มีวิ่งไปรอดก็ไม่ได้ด้วย
อ้าว
แล้วเราใจตรงกันเลยพี่พิกกี้ หนีจากไอ้ขวาไอ้
ผมโดนน้ำแข็งล้อมรอบเลยเมื่อกี้
บิยอนนะบิยอนบิยอน
วิ่ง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 ขอเข้าก่อนขอเข้าก่อน
มันจะบินนะ จะบินนะมันจะบินนะรอรอสามหลอดเนี่ย
เตรียมร่างน้ำแข็งด้วยนะกี่หลอดไม่หาย
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยมันมันล้มมันล้ม
ล้มล้มล้มมันล้มมันล้มมันล้ม ไม่ไม่ครับมัน
ไม่พี่เดี๋ยวมานาดีบีเดี๋ยวมานาดีบีเดี๋ยวมานาดีบี
เอาล้มอีก
ใช่ใช่ใช่เหมือนเมื่อวานไง
เอาเราอีกทะลุทะลุ
เอาดิ
โอ้ยยังไงวะเนี่ย
เฮ้ย
ถอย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 
หลวงพี่ยังย่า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 อยู่เลยเมื่อกี้เห็นนะ หลวงพี่ยังย่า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 อยู่เลย
ช่วยด้วยช่วยดูด้วยช่วยดูด้วยช่วยดูด้วย
หลวงพี่บอกที่กระดกหลวงพี่ยังย่าย่าย่าอยู่เลยเมื่อกี้
บินครับบินนะบินนะ
เฮ้ยกระจกความหกระวังเด้อไม่เกี่ยวเด้อไปละ
ไปอยู่กับไปอยู่กับหลวงพี่
แล้วก็
ความหกตายนะหลวง
ไปอยู่กับหลวงพี่ดีกว่า
ดูแล้วว่าตายแล้ว
เดี๋ยวความปลอดภัยครับหายทิ้งเลย
ยังไงกัน
หกบินอีกรอบ
โอ้โหบินสองรอบว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แจ็คแจ็ค
เฮ้ยอะไรอ่ะชื่อหายแล้วแก
แจ็คแจ็คแจ็ค
แจ็คแจ็ค
แจ็ค
ว่าแล้วกูยกบล็อกรอเลย
ทุกคนมันมันแจกนานมากนะมันแจกนานมากนะทุกคนต้องวิ่งไปเรื่อยมันแจกนานมากมันแจกเป็นนาทีอ่ะ
ขอวนป้อมนะพี่ขอวนป้อมนะ
วนเลยวนเลยวนเลยวนวนพี่บอลอย่าวิ่งอ่ะนี่พี่บอลต้องวิ่งวนไปเรื่อยๆเดี๋ยววิ่งวนอยู่กับที่
อย่ามาอย่ามา
ตีตีได้เข้าเข้าได้เข้าได้เฮ้ยเมื่อกี้ใครใครแบบผีโคตรดีอะกดหายด้วยอ่ะ
อืม
มีไหนไหนอยู่นั้น
ผมผมอยู่กับไหนอะฮะไหนให้ไว้
เอ๊ะ
เอออะไรให้ไว้ กูกดบล็อกเลย
ที่จะบอกว่าไม่ทันแล้ว
ไอ้เหี้ยภาพ
ใน ในแพรรี่ยังไวอ่ะได้ยินเสียงแก๊ส
แม่ง ภาพจำแม่งมาดิ